ครับนี่โปรแกรมเก่านะโปรแกรมเก่าก็จะมาหยุดที่แสดง time 12:34 แล้วก็มารอไว้ เดี๋ยวจะมา สอน ตัวอย่างการใช้ผมมาลองให้ดูว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะ เอา loop delay ออกนะครับ ผมก็จะใส่เป็นอย่างนี้ไปนะครับ หน่วงเวลาครึ่งวินาที จากนั้นก็ เคลียร์ LCD เคลียร์ LCD 1ลายจากนั้นก็ delay อีก 0.5 วิ จากนั้นก็ลอง jump ไป สตาร์ท2ใหม่ครับ เดี๋ยวไปดูผลกันครับว่าเป็นอย่างไรครับผม นี่ครับ ถ้าเราเอามาใส่จอ LCD สลับกับการกระโดดไปเขียนใหม่ก็คือจะทำให้มันกระพริบครับผม ลองไปประยุกต์ใช้ดูครับ เราจะต้องนำหลาย ๆ ส่วนมาประกอบกัน ก็สามารถทำได้หลายอย่างครับ ไปประยุกต์ใช้เอาครับ